จุดที่เรายืนรายงานอยู่ในตอนนี้คือวงเวียนน้ำพุหาดใหญ่ซึ่งเป็นจุดสำคัญค่ะอยู่ห่างจากตลาดกิมหยงเพียง500 เมตรเท่านั้นนะคะจุดนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาน้ำป่าจากอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาได้ไหลหลากลงมาซ้ำเติมน้ำเดิมที่ท่วมขังอยู่นะคะทำให้ปริมาณน้ำตอนนี้เพิ่มสูง50 เซนติเมตรจากจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ค่ะส่วนด้านหลังคือถนนประธานอุทิศนะคะถนนด้านหลังนี่น้ำสูง1 เมตรและถ้าเข้าไปในชุมชนน้ำสูงแล้ว 1-2 เมตรค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เองเร่งที่จะอพยพประชาชนออกมาเนื่องจากฝนตกลงมาซ้ำเติมมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ยังวิกฤตหลังจากที่ต้องรับมวลน้ำ3ก้อนพร้อมกันนะคะซึ่งยังเป็นน้ำที่ค้างอยู่เดิมและน้ำป่าจากอำเภอสะเดาที่ไหลมาสมทบและฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องนานกว่า 5-6 ชั่วโมงแล้วยิ่งทำให้ระดับน้ำในหลายจุดเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องส่วนนี้คือสภาพของถนนเพชรเกษมช่วงพาสว่างมุ่งหน้าสู่ตลาดกิมหยงมวลน้ำจากอำเภอสะเดาทะลักเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงเวลา 7 นาฬิกาที่ผ่านมาทั้งที่เมื่อวานนี้พื้นที่ดังกล่าวค่ะน้ำแห้งสนิทลงไปแล้วแต่กลับมีน้ำท่วมสูงในเช้าวันนี้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ50 เซนติเมตรส่งผลให้ผิวการจราจรทั้งสองฝั่งถูกน้ำท่วมรถขนาดใหญ่สัญจรอย่างยากลำบากค่ะและเริ่มมีการชะลอตัวความเร็วต่อเนื่อง ขณะเดียวกันค่ะผู้สื่อข่าวก็ยังพบค่ะว่ามีประชาชนจำนวนมากยังจำเป็นต้องออกมาจากชุมชนเพื่อซื้อหาสิ่งของและออกไปทำงานแม้จะมีน้ำที่ไหลเชี่ยวระดับน้ำเพิ่มสูงต่อเนื่องหลายคนก็ยังตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์ฝ่ากระแสน้ำขณะที่บางส่วนต้องเดินลุยออกมาจากถนนสายหลักเพื่อหาทางสัญจร นอกจากนี้ในวันนี้ระดับน้ำในทุกสถานีรับน้ำอยู่ในระดับเตือนภัยเสี่ยงสูงสุดนะคะซึ่งในพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่มีน้ำท่วมสูงตั้งแต่50 เซนติเมตรไปจนถึง2 เมตรค่ะโดยมวลน้ำป่าที่หลากลงมาวันนี้นะคะนอกจากมาจากอำเภอสะเดาแล้วก็ยังไหลหลากมาจากอำเภอคลองหอยโข่งอำเภอนาทวีมารวมกันที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะเพื่อจะไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาและลงอ่าวไทยแต่วันนี้ค่ะกลับพบว่าทะเลสาบสงขลามีปริมาณน้ำเต็มความจุประกอบกับวันนี้ก็มีน้ำทะเลหนุนสูงอาจทำให้การระบายน้ำทำได้ยากขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่สถานการณ์น้ำยังไม่ดีขึ้นค่ะและเรียกว่าทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะเนื่องจากมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้าจนถึงณขณะนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดค่ะและตกหนักมากขึ้นเรื่อยๆด้วยต้องบอกค่ะว่าเจ้าหน้าที่เองเร่งที่จะขนคนจากในชุมชนต่างๆนะคะออกมาโดยเฉพาะชุมชนที่มีน้ำท่วมสูงซึ่งต้องบอกค่ะว่าตอนนี้ในพื้นที่เองก็พบกับสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงทำให้การระบายน้ำในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นไปได้ยากอย่างแน่นอนค่ะและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ